สวัสดีนะครับผมชาวชาญยนต์ 2005 ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาอยู่กับรถ automatic นะครับ 125 cc อย่างเจ้า Honda Lead 125 นะครับผมเครื่องยนต์ automatic 125 cc ที่เป็นแบบ ESP Plus รุ่นแรกของ Honda นะครับผมที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของโปรโมชั่นและก็อัปเดตในส่วนของสีนะครับผมเพราะว่าทาง Honda นะครับผมได้เพิ่มสีใหม่ให้กับเจ้า Honda Lead นะครับ ดูออกไหมครับว่า 2 สีนี้ต่างกันยังไงนะครับผมดูออกหรือยังนะครับผม ก็ 2 สีนี้นะครับผมตัวหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นสีดำ ซึ่ง Honda ได้เพิ่มสีใหม่เข้ามาก็คือสีดำนะครับผมฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นตัวสีดำซึ่งสีดำนะครับผมเขาก็มีชื่อเรียกนะครับผมจากทาง Honda เนาะเท่มากๆนะครับ ก็คือสี
A few moments later.
นั่นก็คือสี Poseidon Black Metallic นะครับผมก็เป็นการอัปเดตใหม่จากทาง Honda ก็คือเพิ่มสีขึ้นมาให้ทุกท่านนะครับผมได้เลือกเนาะเผื่อทุกท่านอาจจะชอบในส่วนของสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ว่ามีความต่างกันยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดำสนิทซะทีเดียวนะครับผมก็มีความสะท้อนแสงนะครับ เวลาโดนแสงก็จะออกสีน้ำเงิน dark ๆหน่อยนะครับผมนี่ แล้วก็ตัวสีน้ำเงินนะครับผมก็จะมีความออกสีน้ำเงินที่เยอะกว่านะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายๆ คนอาจจะมองว่ามัน ไม่เห็นต่างกันนะครับ ก็ต่างกันอยู่เนาะเวลาขี่ในที่แบบแสงเยอะนะครับผมฟ้าโปร่งเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า สองสีนี้มีความต่างกันนะครับ ตัวไฟหน้านะครับผมทั้งสองคันนะครับผมก็เป็นแบบ LED นะครับ นี่ มาดูรอบคันกันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาโดนแสงนะครับผมตัวสีน้ำเงินจะออกโทนน้ำเงินซะมากกว่าเนาะ แต่ว่าตัวสีดำก็จะออกไปทางมืดๆไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่พระเอกของตัว Lead นะครับก็คือเครื่องยนต์นะครับ ขุมพลัง ESP 125 cc นะครับผมอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ถังน้ำมันนะครับอยู่ด้านหน้านะ ก็ความจุอยู่ที่ประมาณ 5 ลิตรนะครับผม สามารถเติมได้ 91 95 E 20นะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์เนาะนี่ด้านหน้า แล้วก็มีช่อง USB มาให้ ตัวนี้จะเป็น USB เวอร์ชัน2.0 นะครับ เอาไว้ชาร์จไฟได้เนาะ รถ Lead นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสขึ้นมานะครับผมส่วนใหญ่ลูกค้าเอาไปแต่งเครื่องนะครับผมที่เท่าที่ ลูกค้าโทรมาสอบถามหา Lead นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเอารถไปแต่งเครื่องเพิ่มนะครับ แล้วก็ไปแต่งโช้ค นะครับผมก็อย่างที่ทราบนะว่าเขา ตอนนี้กำลังกลับมาฮิตนะครับ ตัวสีขาวนี่คือต้องได้จองนะครับ ตัวสีครีมนะครับผมก็เป็นสีที่ขายดีเนาะแต่ว่าใครที่สนใจ โทนแบบ dark dark นะครับผมโทนเท่ๆเนาะก็จัดเป็นตัวสีโพไซดอนไปนะครับผมหรือว่าจัดเป็นตัวสีน้ำเงินไปก็ได้นะครับผมนี่สองสีนี้นะครับผมก็มีความเท่ที่แตกต่างกันเนาะวันนี้ก็จะไม่ได้มาเจาะลึกอะไรมากมายนะครับผมก็อยากพามาชมสีนะครับว่าสีที่เพิ่มมาใหม่มันต่างจากตัวสีเดิมยังไงบ้างเนาะก็ อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะครับผมว่าอยากจะได้สีไหนนะครับ ถ้าชอบความสดใหม่ก็จัดเป็นสีโพไซดอนไปนะครับผม สำหรับโปรโมชั่นนะครับ Honda Lead ของเรา ตัวนี้นะครับผมรับรถเริ่มต้นที่0 บาท ผ่อนได้นานสูงสุดที่ 42 งวดนะครับผมตัวนี้อัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ชาญยนต์หรือเบอร์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ราคาเงินสดนะครับ Honda Lead ของเราจำหน่ายอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับผมก็เป็นราคาสุทธิเลยเนาะแต่ว่าลูกค้าก็จะได้จ่ายในส่วนของค่าทะเบียนพรบโอนเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทนะครับผมอย่าลืมนะครับผมใครที่สนใจโปรโมชั่นนะครับผมก็ ทักมาที่แฟนเพจ Facebook ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ที่แจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพามาชมสีสั้นๆนะครับผมแล้วก็อัปเดตโปรโมชั่นของเดือนสิงหาคมจากทางชาญยนต์นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ